เดินเธอ check it red red color red color สีอะไร
สีแดง
เออสีแดงต่อไป next green
เขียว
เออ green โอ้ very good ต่อไปnext orange
เป็นสีส้ม
โอ้ orange สีส้มเหรอ
ค่ะ
ต่อไป blue
ปูนะ
blue
ปูสีม่วง
เออแล้ว purple ล่ะ purple สีอะไร โมเดิร์นเอาไม่กวนพี่ purple สีอะไรครับ
สีม่วง
ไหนหยิบสีม่วงมา แล้วเมื่อกี้หนูบอก blue สีม่วงไม่ใช่เหรอ สรุปอะไรสีม่วง purple สีอะไร
ถ้าแต่ถือว่า
ต่อไป blue
เราอยู่
blue สีอะไรอะลูก
ปูสีน้ำเงิน
blue สีน้ำเงินหรือสีฟ้าใช่ไหมครับ อันไหนหยิบขึ้นมาหยิบสีฟ้าขึ้นมา อันไหนสีฟ้าหยิบมาเลย โอ้ show me โอ้ สีฟ้าเก่งครับ ต่อไป orange
เวน
อย่ากวนพี่ หยิบ orange ขึ้นมาไหน orange โอ้ สีส้มเก่งมากครับ โอ้ เก่งไหม โอ้ แล้ว pink ล่ะ สีอะไร pink มีไหม
สี
pink สีโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นละไม่เล่นละไม่เล่น